เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว
สวยสมมง ฟ้า กนกพร และป๊อปปี้ ศิรินภา คว้าตำแหน่งนางสาวไทยพระนครศรีอยุธยา และนางสาวไทยอ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดม่านการประกวดในค่ำคืนที่สวยงามเพื่อค้นหาผู้ดำรงตำแหน่ง นางสาวไทยตัวแทนใน สอง จังหวัด พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง บนเวทีเดียวกัน เพื่อต่อยอดผู้ดำรงตำแหน่งจาก สอง จังหวัด ในการเข้าร่วมการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเดือนมีนาคม พร้อมชิงมงกุฎคนที่ ห้าสิบสี่ โดยขอแสดงความยินดีกับน้องฟ้า กนกพร พยุงวงษ์ ครองตำแหน่งนางสาวไทยพระนครศรีอยุธยา และน้องป๊อปปี้ ศิรินภา มูลปลา ครองตำแหน่งนางสาวไทยอ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับเกียรติจากคุณอิสริยามาลัยศรี Miss Thailand World หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ผู้อำนวยการกองประกวดนางสาวไทยฉะเชิงเทราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมคุณวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ ประธานโอท็อปเธียเตอร์ ประธานผู้อำนวยการกองประกวดนางสาวไทยพระนครศรีอยุธยา และ ซี พี นางสาวไทยอ่างทองค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ทำสุดความสามารถแล้วก็ผลออกมาเป็นอย่างที่ใจสมหวังค่ะ
สำหรับป๊อปนะคะก็ดีใจและตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าใครติดตามนางสาวไทยฉะเชิงเทรานะคะ จะเห็นว่าป๊อปก็อยู่ในหนึ่งในเฟรมหนึ่งในสามนะคะ แต่ว่าวันนี้หนูได้เป็นที่หนึ่งและเป็นนางสาวไทยอ่างทองก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
กรรมการคนเขี้ยวลากดินมากเลยเยอะมากเลย แล้วก็กรรมการแต่ละท่านเนี่ยนะฮะให้คะแนนแบบบีบหัวใจมากนะแต่พอมาดูแล้วเออก็ก็สวยนะ ทุกคนก็โอเคหมดมีความมีความสามารถตามที่เขาด้วยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นกับโชคด้วยจริงๆนะ คือแบบดวงของใครของมันจริงๆนะครับเรื่องนี้นะฮะ
ที่คลุกคลีกับน้องๆนะคะก็น้องๆก็เป็นเด็กเด็กดีนะคะแล้วก็ มีระเบียบวินัยนะคะเรื่องนี้ในเรื่องของการดูแลคงจะไม่ยากนะคะทั้งน้องๆทั้งสามคนเลยเพราะเราคลุกคลีกันมาช่วงในช่วงของการเก็บตัว แล้วก็การวางแผนนะคะก็ต้องมีการฝึกซ้อมกันเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของบุคลิกท่าทางหรือว่าการพูดการตอบคำถามในช่วงเพื่อไปชิงกับเวทีใหญ่ค่ะเอาจุดด้อยมาเติมมาเพิ่มให้น้องๆนะคะแล้วก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยมีความพร้อมที่สุดแล้วก็เพิ่มความมั่นใจเพิ่มพลังให้กับน้องๆนะคะในการประกวดเวทีใหญ่ค่ะ
ก็รู้สึกว่ายินดีกับเพื่อนๆอีกทั้งสองท่านค่ะก็แล้วก็ยินดีกับรองๆอีกทั้งสองสามท่านด้วยใช่แล้วก็ตอนนี้นะคะของเราก็คือเป็น tag team แล้วค่ะก็อยากให้แบบว่าร่วมมือร่วมใจกันใช่ค่ะก็ขอแสดงความยินดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ก็อยากให้น้องๆนะคะ เตรียมในเรื่องของร่างกาย อันดับแรกเลยคือร่างกายเราต้องพร้อม พร้อมที่จะเผชิญกับ เวทีข้างหน้า พร้อมจะทำกิจกรรม แล้วก็เราต้องเป็นคนที่ให้ความร่วมมือกับทุกๆกิจกรรมของกองประกวดใหญ่นะคะ แล้วก็ของกองประกวดแต่ละจังหวัดด้วยที่น้องได้มีหน้าที่ แล้วก็ทำหน้าที่ของน้องให้เต็มที่ แล้วก็ส่วนอื่นๆเราแล้วก็ท่านนายกอุ แล้วก็พี่เร แล้วก็พี่โปเต้จะช่วย support ให้น้องๆไปถึงฝั่งฝัน แล้วก็คว้ามงกุฎในเวทีใหญ่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นางสาวไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้องฟ้าค่ะ ก็จะนำศักยภาพที่มีนะคะ ทั้งหมดมาใช้ในการประกวดอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม หรือว่าการเดินหรือว่าทักษะต่างๆ ที่จะทำให้เราโดดเด่นขึ้นมา และฟ้าก็เชื่อมั่นในทางกองด้วยค่ะ ว่าจะต้องพัฒนาพวกเราสามคนให้มีศักยภาพครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนวันที่จะเข้ากองใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปด้วยนะคะ แล้วก็จังหวัดอ่างทองของน้องป๊อปด้วยที่ตอนนี้นะคะ น้องป๊อปเป็นตัวแทนนางสาวไทยจังหวัดอ่างทองค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว